อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีเขียวนกใช้อยู่ สาม ม้วน สีครีมใช้อยู่ สอง ม้วน ซับในสำเร็จขนาดใหญ่รอบปาก สามสิบ นิ้ว ด้ายพร้อมเข็มสอย โครเชต์สองหัวนกใช้ สี่ทับศูนย์ ในการถัก ถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลหรือตามขนาดที่เพื่อนๆถนัดถักได้ค่ะ ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋าก่อนนะคะ เราจะถักโซ่ทั้งหมด สิบเจ็ด โซ่ จากนั้นถักโซ่หนึ่งแล้วถัก X บนทุกหลักจนสุดแถว พอเราถักมาจนสุดแถวตั้งแต่แถวที่สองขึ้นไปนะคะ เราก็จะถักพลิกกลับไปมา แล้วก็เริ่มถักเลยนะคะ ไม่ต้องถักโซ่หนึ่ง พอถักแถวที่สองมาจนสุดแถว ถักแบบเดียวกันแถวที่สามพลิกกลับแล้วก็เริ่มถักเลยนะคะ เราจะถักพลิกกลับไปมาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แถวนะคะ จะได้ขนาด สิบ นิ้วคูณ สาม นิ้วครึ่ง จากนั้นเราจะถัก X รอบก้นกระเป๋านะคะ ในแถวแนวตั้งแบบนี้เราก็จะถัก X ให้ได้ ห้าสิบเอ็ด หลัก เพราะว่าเราถักมา ห้าสิบเอ็ด แถวนะคะ ถัก X บนทุกหลักจนสุด พอเราถักมาจนสุดนะคะ ห้าสิบเอ็ด หลักเสร็จแล้ว ตรงด้านตรงนี้นะคะ เราถัก สิบเจ็ด หลัก เราในหลักที่หนึ่งกับหลักที่สิบเจ็ด เราจะถัก X ลงไปตรงมุมทั้งสี่มุมนะคะ เราก็จะถัก X ซ้ำลงไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ถัก X ไปจนสุด เหลือมุมสุดท้ายไว้ถักซ้ำสามหลัก พอถักมาจนสุดนะคะ อันนี้เราก็ถักซ้ำลงไป สาม x หนึ่ง สอง สาม จากนั้นช่วงด้านข้างตรงนี้ก็ถัก ห้าสิบเอ็ด หลัก พอถักด้านนี้มาจนสุดนะคะ เราก็มาถักตรงมุมอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ถัก X ลงไปสามหลัก แล้วก็ถัก X ไปจนสุดเหลือไว้อีกหนึ่งหลัก พอถักมาจนถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ ตรงมุมสุดท้าย ถัก X ลงไปสามหลัก ตรงนี้จะเป็นมุมสุดท้ายแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นตั้งแต่แถวต่อไปเราจะไม่ถักโซ่ขึ้นหนึ่ง เราก็จะถัก X วนเป็นก้นหอยนะคะ ตรงนี้เราใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายตรงมุมไว้ ว่าจะเป็นตรงจุดเริ่มต้น จากนั้นเราก็ถัก X วน เราจะถัก X วนเป็นก้นหอยนะคะ ทั้งหมด นับตั้งแต่ แถวนี้จะเป็นก้นกระเป๋านับตั้งแต่แถวนี้เป็นแถวแรกนับขึ้นมา ให้ได้ทั้งหมดนะคะสิบสามแถว จากนั้น ให้อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากที่ถักได้สิบสามแถวแล้วนะคะ แถวที่สิบสี่ก็ถักวนมาจนถึงด้านข้างแล้วเราจะมาถัก X ซ้ำตรงด้านข้างนะคะ ตรงด้านข้างทั้งสองข้าง ให้เราพับหาจุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ เพิ่มเฉพาะตรงด้านข้างทั้งสองข้าง ถัก X ซ้ำลงไปเพื่อที่จะขยาย หลักแค่สองหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงจุดเริ่มต้น จากนั้นตัดปลายไหมแล้วเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เกี่ยวไหม สีเขียวขึ้นมานะคะ เหลือไหมไว้ในห่วงสอง สองห่วงแล้วเกี่ยวสีเขียวขึ้นมา จากนั้นก็ถัก X วนเป็นก้นหอยเหมือนเดิมนะคะ ถักเก็บปลายไหม ด้านหลังไปด้วย จะถักสีเขียววนเป็นก้นหอยมาทั้งหมดสิบแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในแถวที่สิบเราจะถักเพิ่มด้านข้างนะคะ ถัก V V คือถักซ้ำหลักเดียวตรงด้านข้างเพื่อขยายหลักนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะเหมือนกับแถวที่สิบสี่สีครีม ตรงนี้หนึ่งด้านข้าง ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งนะคะ ด้านข้างเฉพาะด้านข้างแค่หนึ่งหลัก อันนี้จะเป็นแถวที่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นจะเป็นด้านหลัง ให้เราถักวนมาจนถึงด้านหน้า ตรงนี้ให้เราแบ่งหาจุดกึ่งกลางนะคะ ของ ตรงที่เราจะทำเครื่องหมาย เดี๋ยวแถวที่สิบเอ็ดของสีเขียวเราพอเราถักวนมาถึงด้านหน้าตรงนี้เราจะทำเป็นโลโก้นะคะ เราถักวนมาจนถึงด้านหน้าตรงนี้เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ ตรงกลางตรงนี้เราจะใช้อยู่สี่หลักนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นสีครีมเพื่อทำเครื่องหมายหรือโลโก้ เจ็ดหลัก อันนี้จะเป็น pattern ของตัว ที่เราจะถักนะคะ มันจะเริ่มจากตรงนี้ สีขาวใช้แทนเป็นสีเขียว แล้วก็สีฟ้าใช้แทนเป็นสีครีม เราจะถักมาทั้งหมดเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ถักสีเขียวสี่หลัก แล้วก็สีครีมเจ็ดหลักนะคะ อันนี้ต้องทำเครื่องหมายไว้ เราจะทำเฉพาะด้านหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำสองด้านก็ได้นะคะ เกี่ยวไหมสีครีมขึ้นมา แล้วดึงสีเขียวถักสีเขียวกับสีครีมควบไปเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนสีไหมในหลักสุดท้าย เหลือไหมไว้สองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วเกี่ยวสีครีมขึ้นมา ถักไปนับไปเจ็ดหลัก พอหลักที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนเป็นสีเขียว ถักสีเขียวไปสี่หลัก เปลี่ยนสีครีมในหลักที่สี่ ถักสีครีมไปเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเขียว สีครีมเราจะทิ้งไว้ตรงหลักสุดท้าย ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักสีเขียววนเป็นก้นหอย ให้มาถึงตรงนี้ ตรงที่เราทำโลโก้นะคะ ตัวนี้แถวนี้จะไม่มีแถวที่สิบ สิบเอ็ดจะไม่มีตัวเพิ่มหลักด้านข้าง พอเราถักวนมาจนถึงด้านหน้านะคะ แถวต่อไป เราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ถักสีครีมมาทั้งหมดเก้า สีเขียวสอง แล้วก็สีครีมเก้า ตรงนี้สีครีมมันจะไหมจะอยู่แบบนี้นะคะ จะอยู่ตรงหลักสุดท้ายที่เราเหลือไว้ เราจะไม่ถักลากไป เพราะว่าเวลาเราถักลากไปแบบกระเป๋าวายู ตรงตำแหน่งที่มันเป็นสีเขียว เราจะเห็นเส้นแบบนี้นะคะ เราจะเห็นเส้นที่เราลากไปควบไปด้วย ออกมาเป็นจุดขาวๆ จะไม่สวยนะคะ เราก็เลยจะทิ้งไว้ตรงจุดสุดท้าย แล้วเราให้เราพับมาแบบนี้ ไม่ให้เส้นด้านหลังตรงนี้นะคะ หลวมหรือว่าตึงจนเกินไป หลักสุดท้าย เราก็เกี่ยวสีครีมมานะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิม ดึงควบกับสีเขียวไป ถักไปทั้งหมดเก้าหลัก หลักที่เก้าเปลี่ยน เป็นสีเขียว ถักสีเขียวไปสองหลัก หลักที่สองเปลี่ยนเป็นสีครีม ถักสีครีมไปเก้าหลัก ตรงนี้นะคะ เราถักลงตรงในหลักปกติ แต่พอมาด้านนี้นะคะ ถ้าเราลงตรงตรงนี้ บางทีมันจะเอียง ความเอียงมันจะไม่เท่ากันนะคะ ให้เพื่อนๆลงตรงนี้หลักสุด อันนี้จะเป็นหลักที่เก้า ให้ลงตรงกึ่งกลางของสีเขียวตรงนี้นะคะ ปกติเราถักลงตรงด้านข้างตรงนี้ที่มันมีรูแบบนี้นะคะ ให้เราถักลงตรงนี้ เฉพาะด้าน ด้านซ้ายนะคะ ด้านฝั่งนี้ แล้วก็เปลี่ยนไหมปกติ หลักถัดไปก็ถักลงในหลัก ตรงช่องนี้นะคะ ทิ้งสีครีมไว้ตรงหลักสุดท้ายเหมือนเดิม เราก็ถักวน มาให้ถึงตรงที่เราทำเครื่องหมาย ด้านหลังเราก็ถักเก็บ มันก็จะไม่มีไหมโผล่นะคะ ถักวนมาจนถึงตรงที่เดิม พอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะ ตรงด้านหน้า เราก็จะเริ่มถักแถวต่อไป ครีมสาม เขียวสาม แล้วก็ครีมสิบ เขียวสาม แล้วก็ครีมสิบ ถักแบบเดียวกัน สีครีมตรงนี้ ดึงมา พาดมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ถักตามแพทเทิร์น หลักสุดท้ายเหมือนเดิม ปกติเราจะลงตรงนี้ให้เรามาถักตรงสีเขียว ตรงกึ่งกลางที่มันเป็นตัว V แบบนี้นะคะ เฉพาะในหลักสุดท้าย แล้วก็ทิ้งสีครีมไว้ตรงจุดเริ่มต้น เริ่มถักสีเขียว จากนั้นให้เพื่อนๆถักตามแพทเทิร์นนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเพิ่ม เพิ่มตรงช่วงด้านข้างของสีเขียวตรงนี้นะคะ เหมือนที่เราถัก ถักเพิ่ม ตรงช่วงด้านข้าง ตรงนี้ ในแถวที่ยี่สิบของสีเขียวทั้งสองข้าง เราจะถักขยายตามแพทเทิร์นนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะวางแบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ แพทเทิร์นมันจะเหมือนกัน พอเราถักมาจนสุด แพทเทิร์นเสร็จแล้ว เราจะถัก ขึ้นไปอีก สิบแถว มันจะถักทั้งหมด ห้าสิบสอง แถวตั้งแต่ก้นกระเป๋านะคะ มาจนสุดขอบปากกระเป๋าทั้งหมด ห้าสิบสอง แถวนกขอเพิ่มเติมตรงช่วงเพิ่มหลักด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆงงให้ดูตามนี้ เราจะเพิ่ม ในแถวที่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ แล้วก็ สี่สิบสาม สี่ช่วงนะคะ ทั้งหมดก็แบ่งเฉลี่ยเฉลี่ยกัน เราจะได้แบบว่าด้านข้างมันจะได้เฉียงเฉียงออกมาแบบนี้นะคะ จะได้รอบปากกระเป๋าอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว หน้า สิบห้า หลัง สิบห้า จากนั้นเราจะใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายแบ่งทำสายนะคะ หน้าหลังเพื่อนๆสามารถกะได้นะคะว่าจะเอาวางระดับไหนนะคะ ของนกนับตั้งแต่ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด หลักหน้าและหลัง สำหรับสายนะคะนกขอข้ามขั้นตอนการถักโซ่นะคะนกใช้อยู่ทั้งหมด ห้าสิบ โซ่ เพื่อนๆสามารถปรับความสั้นความยาวได้ตามต้องการนะคะ วาง center ให้ตรงกันทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบปากกระเป๋านะคะ หลักสุดท้ายก่อนที่เราจะถักจบแถวให้เลื่อนไปให้เลื่อนถักเลื่อนห่วงไปหนึ่งหลัก แล้วก็ล็อกตัดไหมได้เลยนะคะ นี่จะเป็นขอบปากกระเป๋า จากนั้นหลังจากที่เราถักสายโซ่เสร็จแล้วทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราจะถัก X นะคะ วนเป็นก้นหอยบนทุกหลัก วนอ้อมไปถึงสายทั้งสองข้างเลยนะคะ เราจะถักสายนะคะ วนเป็นก้นหอยอ้อมลงมาตรงที่เราถักโซ่ แล้วก็อ้อมมาด้านข้างวนมาแบบนี้ แล้วก็ถักต่อไปวนไปเรื่อยๆ เราจะถักสายแล้วก็ขอบขึ้นมานะคะ วนเป็นก้นหอยขึ้นมาทั้งหมดห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้น แถวสุดท้ายเราจะถักเลื่อนห่วงให้ปากกระเป๋ามันหนาและแข็งแรงขึ้นนะคะ พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ถักเลื่อนห่วงจบแถว ล็อกตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ถักเลื่อนห่วงด้านในทั้งสองข้างนะคะ เริ่มต่อไหมใหม่ตรงมุม ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถักเลื่อนห่วง ถักเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ เราก็ถักเลื่อนห่วง วนไปจนถึงสายแล้วก็มาจนถึงจุดเริ่มต้น เราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ ขอบด้านในแล้วก็วนมาจนถึงสาย ขอบสายด้านใน มาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ถักในรูปแบบเดียวกันทั้งสองข้าง จากนั้นเราจะใส่ซับในนะคะสำหรับซับในนกขอใช้วิธีอธิบายเราก็จะเลื่อนจากขอบด้านในกระเป๋าลงมาหนึ่งแถวใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยสอยซับในให้ติดกับขอบปากกระเป๋านะคะ หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่ๆไว้ใช้กัน แล้วอย่าลืมไปถักหมวกให้เข้าเซตกันนะคะ สวยงามมากๆ หลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ